สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DD World วันนี้เบญจะพาไปชมพิพิธภัณฑ์ Sorolla ซึ่งท่านเป็นศิลปินชื่อดังในด้านการวาดภาพสีน้ำมัน โดยเฉพาะภาพบนชายหาดค่ะ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ตั้งอยู่ที่บ้านซึ่งเดิมเป็นบ้านของ Sorolla เมื่อตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ วันนี้ก็เช่นเคยนะคะ เราเดินทางด้วยเมโทรค่ะ เราจะไปลงที่สถานี Iglesia เป็นสถานีปลายทางของเราค่ะ ถึงสถานีปลายทางแล้วนะคะ และนี่เลยภาพเจ้ากรรมที่วันนั้นเบนนั่งเมโทรกลับจากคาเฟ่กับนาตาเลีย แล้วเหลือบมาเห็นภาพนี้ในขณะที่ประตูรถไฟกำลังจะปิดพอดี ก็ตกหลุมรักภาพนี้เลยค่ะ นาตาเลียเลยบอกว่าภาพนี้อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ Sorolla ใกล้ๆสถานีนี้นี่แหละ ก็เลยเป็นต้นเหตุของการมาในวันนี้นี่เองค่ะ สำหรับพิพิธภัณฑ์นี้มีการจัดแสดงในตัวบ้านจริง อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ และการตกแต่งภายในเป็นของจริง เหมือนเมื่อครั้งที่ Sorolla ยังมีชีวิตอยู่ ถึงแม้ว่าจะมีการปรับปรุงบางส่วนของตัวอาคาร แต่สิ่งของต่างๆยังคงรักษาไว้ซึ่งสภาพเดิมให้ผู้คนได้เข้าชมค่ะ เราเดินจากสถานี Iglesia ถึงพิพิธภัณฑ์ใช้เวลาประมาณ 6 นาทีเท่านั้นเองค่ะ ถึงทางเข้าแล้วค่ะ วันนี้โชคดีไม่มีคิวค่ะ ที่นี่เปิดทุกวัน ค่าเข้าชม 3 ยูโร ยกเว้นวันเสาร์หลังบ่าย 2 เปิดให้เข้าชมฟรี ส่วนวันอาทิตย์สามารถเข้าชมได้ฟรีทั้งวันนะคะ ปิด 2 ทุ่ม แต่รับคิวสุดท้ายประมาณทุ่มครึ่งนะคะ ทางเข้าไปรับตั๋วประตูนี้เลยค่ะทุกคน สามารถซื้อตั๋วผ่านออนไลน์ได้เพื่อความสะดวกรวดเร็วนะคะ แต่วันนี้เป็นมาตั๋วฟรีเพราะเป็นวันเสาร์ เข้าไปข้างในกันเลย นี่เลยค่ะ เจ้าหน้าที่จะให้ตั๋วแล้วก็ใบปลิวแบบนี้เพื่ออธิบายความเป็นมาของแต่ละภาพ หรือสามารถเช่า audio guide ไว้ฟังตอนเดินเข้าชมได้นะคะ มาที่ห้องแรกมีการจัดแสดงภาพวาดต่างๆ ใช้เทคนิคสีน้ำมันนะคะ อย่างที่เบนบอกไป ภาพส่วนมากที่ Sorolla วาดจะเป็นภาพบนชายหาดค่ะ ในตู้นี้มีการจัดแสดงธนบัตรสกุลดั้งเดิมของสเปนชื่อสกุลเปเซตา ซึ่งภาพบนธนบัตร Sorolla เป็นคนวาดค่ะ เบนจะพาเดินชมไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าใครชื่นชอบผลงานศิลปะสีน้ำมันเน้นวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนในยุคนั้น เบนแนะนำที่นี่เลยค่ะ ห้องถัดมาเป็นเหมือนห้องทำงานนะคะ จะเห็นว่าในห้องนี้มีโต๊ะเขียนหนังสือโบราณตั้งเด่นอยู่กลางห้อง พร้อมกับโซฟา ตู้หนังสือ และของประดับตกแต่งหรูหรา ซึ่งในยุคนั้นเฉพาะคนมีฐานะเท่านั้นจึงจะมีสิ่งของเหล่านี้ในบ้านได้ค่ะ ห้องต่อมาเป็นห้องโปรดของเบนเลยก็ว่าได้ เพราะภาพที่มาของทริปนี้จัดแสดงอยู่ในห้องนี้ค่ะ ภาพขนาดจริงคือใหญ่มาก ดูจากขนาดบนผนังนะคะ แต่ก็สวยมากๆเลยล่ะค่ะ ภาพนี้เป็นภาพภรรยาและลูกสาวของโซโรยา เมื่อครั้งที่เขาและครอบครัวอาศัยอยู่ที่บาเลนเซียค่ะ จะเห็นว่าห้องนี้เป็นห้องนอนและห้องวาดภาพนะคะ ที่เห็นเล็กๆตรงนั้นคือเตียงนอนค่ะ ในอดีตจะมีการนอนบนเตียงขนาดเล็กแบบนี้ และปิดม่านเพื่อรักษาความอบอุ่นขณะนอนหลับค่ะ มุมนี้มีการจัดวางอุปกรณ์ภาพวาดของจริง และภาพด้านบนคือภาพสีน้ำมันทั้งหมดเลยค่ะ เห็นไหมคะ ส่วนมากแล้วทุกคนจะเห็นเป็นภาพชายหาดและผู้คนในอิริยาบถต่างๆค่ะ เบนว่าคนที่ชอบงานศิลปะแนวนี้ เน้นภาพผู้คนและวิถีชีวิต ต้องชอบที่นี่แน่ๆเลยค่ะ ส่วนตัวเบนไม่มีความรู้ในด้านศิลปะสักเท่าไหร่ แต่เบนว่าได้มีโอกาสเห็นภาพผู้คนในยุคก่อน ได้เห็นการแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมสวยๆแบบนี้ ก็ถือว่าแฮปปี้มากๆเลยค่ะ ห้องนี้เป็นห้องทานอาหารนะคะ มีการตกแต่งด้วยหินอ่อน ซึ่งแตกต่างจากห้องอื่นๆที่เป็นไม้ทั้งหมดค่ะ และถัดมาเป็นห้องนั่งเล่นเพื่อพักผ่อน ที่เชื่อมต่อกับห้องเล็กๆที่มีรูปปั้นนักบุญของทางศาสนาคริสต์ค่ะ เราพาเดินชมครบทุกห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ พอตรงมาจากทางออกก็จะมาเจอสวนหย่อมในบริเวณบ้านค่ะ ในส่วนนี้เป็นสวนด้านในอาคารที่ติดกับห้องจำหน่ายตั๋วและห้องจำหน่ายของที่ระลึกค่ะ ถ้าใครชื่นชอบศิลปะชิ้นไหนสามารถกลับมาที่ห้องจำหน่ายตั๋วเพื่อเลือกซื้อของที่ระลึกเก็บไว้ได้ค่ะ ส่วนตัวเบนก็กลับมาซื้อภาพที่ทำให้เบนมาที่นี่ เป็นภาพภรรยาและลูกสาวของโซโรยา กะว่าจะไปใส่กรอบติดไว้ที่ข้างเตียงค่ะ <laughs> ภารกิจเสร็จสิ้นเรียบร้อย เบญพาเดินชมสวนด้านนอกตัวบ้านนะคะ ลองจินตนาการ ถ้าเรามีบ้านแบบนี้คงจะดีมากๆเลยอะเนาะ อย่างที่บอกไป การจัดตกแต่งต่างๆ แม้กระทั่งสวนหย่อมก็เป็นไปตามแบบฉบับของครอบครัวผู้มีฐานะในสมัยก่อนค่ะ ทุกคนจะเห็นได้ว่าบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ท่ามกลางอาคารสูงกว่าตัวบ้านขนาบทั้งสองข้างเลยนะคะ แต่เบญบอกได้เลยว่าไม่ได้ยินเสียงรบกวนจากด้านนอกเลยล่ะค่ะ และแล้ววันนี้ภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นไปได้ด้วยดี ขอตัวกลับบ้านเลยละกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์มาเยอะๆเลยนะคะ อยากให้เบญพาไปไหน อยากให้เดวิดพาไปกินอะไร คอมเมนต์บอกเรามาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับผม